รายการไปด้วยกันไหมของวันนี้นะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมไป เดินทางด้วยสายรถเมล์สาย 75 ค่ะนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปถึงหัวลำโพงกันเลยค่ะ เรามาเริ่มเดินทางกันเลยค่ะ
จุดน่าเที่ยวนะครับผมก็จะมีหัวลำโพ
หัวลำโพ
งพิพิธภัณฑ์
งพิพิธภัณฑ์
รถไฟไทยเอเชียทีคและก็ตลาดอินดี้ดาวคะนองนะครับผม
รถไฟไทย
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบริเวณหน้า รถสถานีรถไฟหัวลำโพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศ รอ